ขับตามฉันก็ยังโอเค
สามไม้ครบแล้วค่ะตรงนี้ ไม้หน้าสามค่ะ สวัสดีครับ สวัสดีทุกคนครับ ดีค่ะสวัสดีนะคะสวัสดีค่ะสวัสดีทุกท่านด้วยนะจ๊ะ สวัสดี ลูกหมีสวัสดีสวัสดีทุกคนนะคะ แกไหว ฉันว่าแกไหว คิม โอ้ยคิม ไม่ไหวแล้วคิม ใจเย็นๆนะ แกต้องโฟกัสนะ เขาขึ้นถังข่าวไปแล้วไหมน่ะ
ยังไงนะตรงเนี้ย
นู่นเขาขึ้นไหมวะ
หรือว่า
เขาขึ้น เขาขึ้น
เขาย้อน
เขาย้อนน่ะ อุ๊ย เราไปดักหน้าโรงพยาบาลเก่าดิ
บอกทางฉันด้วย
เออ แกตรงไปเลย นี่ไง นี่ไง เจอ เมื่อกี้แกเลย แกจะเลยทำแหมเมื่อกี้ไม่ใช่หรอ
ไม่ใช่เขามาชนเราอ่ะ
อ๋อ
แกต้องมีสตินะสิริ
ฉันตื่นเต้นอะตอนนี้ฉันเห็นแบบว่าเป็นสีเดียวกันหมดเลยอะ
<laughs>
นี่แกจะไปชนเพื่อนไม่ได้นะ
จะตามเข้าไปนะ
ฉันรู้สึกดีใจที่ฉันอยู่กับแกและแกพูดเสียงเนี้ยฉันดีใจมาก
ก็ไม่เท่าไหร่หรอกแกเอ้ยอะไรอ่ะ
เอ้ย <laughs> ฉัน ฉัน ฉันก็ไม่รู้ว่าแก
โอ้โห เดี๋ยว จริงปะเนี่ย
ไปเลย
ไป
แกไม่ต้องเขินหรอก คนกันเองทั้งนั้น
คนบ้านเอ้า
เอาแล้วแกไปชนทำไมขอโทษนะคะ ขอโทษนะคะ หนูพาคิม คิมมองแต่ฮีมาแล้วค่ะ ลงล่างค่ะ ลงล่างล่าง
เขินไงอะฮะ
ถอยหลัง ถอยหลังค่ะ <laughs> ถอยหลังค่ะ มึงเบือง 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 ค่ะ แรงๆอย่างเมื่อกี้อะค่ะ เอา ลงล่างไปแล้วอะค่ะ หายไปแล้ว ลงล่างไปแล้วหายไปแล้วอะ
ไปไหนนะ
ทาง ทางข่าวเหรอคะ
ทางข่าวไปทางไหนคุณสิริ
ต้องลงรางน้ำทางขวามือเนี่ย ลงรางน้ำข้างล่างให้ได้ก่อนเนี่ย
ไปได้ สิวสิว
เออ วัน
เอ้ยลงไม่ได้อะ
แกมาเดี๋ยวฉันลองขับเองมา แล้วเนี่ย เห็นไหม ก็ได้แล้วไหมแก ฉันจะปวดหัวมากนะ
อ่ะ
โอ้ย กำลังไปค่ะกำลังไปค่ะกำลังสอนวิธีไต่ตูดลงค่ะพี่เทอร์โบ
เดี๋ยวชั้นลอยสยาม
เด็กนักเรียนไต่ไต่ไต่ตูดลงไม่เป็นค่ะหนูก็
สี่สิบห้าองศาสี่สิบห้าองศาปรับ วงโรงพยาบาลไอ้นั่นเหลือง
เอ้ยฉันรู้สึกโล่งใจกว่าเยอะเลย
เออ เหินใหม่นะไม่ต้องตกใจ
นี่คือการถ่ายแบบมีคลาสใช่ไหม
ใช่
ขึ้นเหินใหญ่
ตรงไหนคะอยู่ตรงไหนแล้ว
อยู่ร้านปืนขึ้นเหินใหญ่ไทยแลนด์เหลือง
ร้านปืนขึ้นเหินใหญ่
เหินลุงพล
เหินลุงพล
ลุงพลลุงพล ปั๊ม
เออ
เวอร์
เออสวยกูเพิ่งขึ้นมาเพื่ออะไรเนี่ยอะ
นี่คือการสอนเหินฉันเข้าใจ
ใช่
สมัยฉันอยู่พานนบอะฉันก็เลยได้ลองอะไรแบบนี้บ้าง
บนหลังคาไปนี่นะไทยแลนด์เหลือง
เหินไปเถอะ คิดว่าดีเหินไป แกมากับฉันแกไม่ต้องเอาสาระอะไรเลยนะคิมมองแต่ฮี ไม้เต็มยังคะ
ฉันไม่อยากเป็นคนมีสาระอะไรอยู่แล้วอะ
ตรงเหินใหญ่อะค่ะ
นี่ไงเราทันแล้ว
เหลือหน้าซ้าย
เชดโด ไม่น่าเชื่อ
ไปสิจัดการลูก
คุณสิรินี่ขับรถเก่งมากเลยค่ะ
พี่เทอร์โบไอคิมมองแต่ฮีมันพูดสาวสองให้หนูฟังอะ หนูหัวเราะจะตายอยู่แล้วเนี่ย
หน้าซ้ายนะตามตาม
เฮ้ยไม่หนูขึ้นไม่ได้วะ
เธอก็ลงไต่ไปสิ
รถเขาน่าจะติดนะระวังเขาลง
เธอไปไหนเธอไปไหนไปอยู่ข้างล่าง
เหรอ วนไง
หน้าซ้ายเลย
ฉันวนไง ฉันวนไม่ได้ไงแก
เขาติดเขาติดเขาติดนี่ไงซ้ายซ้ายซ้าย เป็นเหวน่ะ
ฉันไม่อยากตกตายฉันยังไม่มีผัวน่ะ แกแกแกยิงสิ
มันแตกหมดแล้วสิริ
ยิงคนนะ
มันมันครบสี่แล้วใช่ไหมฮะ
ยังยังนี่
แกไม่ดูเลยดิฉันอุตส่าห์ขับให้ สายตาแต่ก็ต้องดูให้ชัดเจนดิ เชื่อกูขึ้นไงวะเนี่ย
ถามก่อนว่าขึ้นได้ใช่ไหม
ขึ้นได้สิแก
นี่ไงนี่ไง
เออ ดี
สีเขียวระเบิดนะ เออ เฮ้ย เออ
ไหนอยู่ไหนแล้วอะ
ขึ้นไปก่อน ทำเรียบร้อยแล้ว เก่งมาก ซ้ายไปเลย
อังสิรินั่งกับทีนั่งกับครีมเหรอฮะ
ค่ะนั่นกับคิมค่ะ
นึกว่านั่งกับดาดาไม่อยู่
ฮะ ไม่ไม่ได้อ้อน <laughs> ไม่ไอคิมไม่ได้อ้อนสิริเลยค่ะสิริให้มันเปิดโหมดเป็นเจอยู่ค่ะ
โอเวอร์ คิมถ้าสิริทำอะไรบอกพี่นะคิม
ไม่ไม่มีปัญหาค่ะพอดีก็ไปแอลผู้ชายด้วยกัน
โอเค
ชัดเจนค่ะอีดอก
ไปไหนแล้วนะ ไม่ทันแล้วสินะ
เอ
พลิกได้ไหม
เอ พลิกไม่ได้
เอ เอ
อะไรอ่ะ
เอ
เอ๊ะ
พลิกไม่ได้
เอ
ก็อันนี้ดิกดอันนี้สิ prop สิ
กดไงอะเจ๊
อืมอะไรเนี่ย
ทำรูปเป็นตัวอะไรอ่ะ
รถจับลา
โอ้โอ้โอ้
โอเคยังเดี๋ยวเจ๊ลงไปเก็บกล่องก่อน
เห็นแล้ว
รถพังเหรอ
เนี่ย
ไม่ไม่ไม่ติดแล้วใช่ไหม
เอาไปเอาไป
เรื่อง
แกรถพัง <laughs> ตำรวจนักเรียนตำรวจรถพังทำหน้าที่
เอ่อความโอเวอร์
ฉันปวดหัวมากนะมีกล่องซ่อมหรือเปล่า
เหมือนเหมือนมันตก เหมือนมันตกน้ำแล้วก็
ตกน้ำแล้วมันคว่ำโอ้ย
ไปพาวไปพาวแก
ความ
เสียใจ
ไปพาวล็อกล็อกแล้วไปพาว พาวอยู่ข้างหลัง สวัสดีค่ะสุภาพรสวัสดีค่ะ
ของพวกเรา
ไปพาวแกไปพาวแก
เดี๋ยวเดี๋ยวเราเราจะเดินไปละ
ไปทางนู้น
ขึ้นรถไม่ได้เลยใช่ไหม
มัน ขึ้นได้แต่เหมือนสตาร์ทไม่ติดอะครับ
ขึ้นได้ไหมอ่ะ
แป๊บหนึ่ง ขึ้นไม่ได้อ่ะ สว่าคนขับหรือเปล่า ล็อกยังล็อกอันนี้ปลดล็อกยัง ซื้อผ้าพ่อมาดีนะสวัสดีค่ะปลดล็อกยัง
แล้ว
ขึ้นไม่ได้รถน่าจะจมน้ำ
ใช่ใช่
ฉันปวดหัวมากอะไปไปพาว สรรหาสรรหาแต่เรื่องจริง
คุณสิรินี่คือการเขาเรียกว่าทัศนศึกษาของนักเรียนตำรวจสองคน
ๆฉันปวดหัวมากนะ
เป็นอะไร
เดี๋ยวเดี๋ยวให้พี่โนดมาเดี๋ยวให้พี่โนดมานะปรังเดี๋ยวพี่โนดมา
มาก
ไปเปล่าเลยก่ะไปเปล่าเลยก่ะ
เอาเลยพี่เบ้า เบ้าเลย
เดี๋ยวพี่โนดมานะคะบอกเลยจังหวะนี้ นำพากันมาค่ะนำพากันมา
อยู่ไหนต่อครับ
มานี่สิ
หนามหญ้าหนามหญ้าหนามหญ้า
แล้วแกก็มานี่ มานี่มานี่เดี๋ยวฉันนำพาแก
น่าจะ ผู้ช่วยบอก
อ๋อ อะไรวะ
ไม่เห็นอะไรเลยเบนนี่ไกลๆ ขึ้นมาขึ้นมาไม่เห็น ผมใส่แล้ว
แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง กำลังลงจาก
ทำไมเป็นอย่างนั้น
<laughs> นำพาสิแกเอาใหม่ นำพากันสิ ที่ฉันต้องพูดแค่ไหนดีฮะ
อ่ะได้ละได้ละ
ทันแล้วอ่ะ
อ่า
ฉันปวดหัวมากนะ
ตรงนี้มันคุ้นๆนะ
เอ้ยมันโดนแน่
สนุกแน่
ภาพ ภาพเดิม
สนุกแน่
จะ ภาพเดิมจะวนกลับมาหรือเปล่า
เหมือนเลี้ยงตอนนี้เหมือนฉันเลี้ยงลูกลูกสาวลูกชายอยู่อ่ะ สวัสดีค่ะ
เป็นประสบการณ์ใหม่ๆของเราแต่ว่าไม่ใช่ของคุณสิริ
ฉัน อืม
ถือ
ฉันคิดว่าไม่มีใครจะแบบว่าหลั่นล้าได้เท่าฉันแล้วล่ะในสอนอนี้
มี
แต่ว่าแต่ว่า
มีผมไง
แต่ว่าแต่ว่าตอนนี้
ที่ไหนครับ
ใครมีข้าวบ้าง จะตุยแล้ว
แต่ละคน
ไปไปเดี๋ยวไปพาวรถใช่ไหมก็ต้องไปซื้ออาหารซื้ออาหารเสร็จก็ไปดูสมองว่าใครเครียดไหม แล้วก็ตรวจสอบตัวเองให้เรียบร้อยก่อนจะไปไล่เคสโอเคไหม
ก็ก็ดีครับ
โอเค รับแซบครับ
เหมือนไม่ขึ้นเหมือนไม่ขึ้น
เจอเจอเจอไม่ขึ้นไม่ขึ้นไม่ขึ้น
เขาเขาไปด้วยกันเขายังดู performance มากกว่าเราเลยนะเอาจริงอะ เราสามคนนี่ไม่เอาเชี่ยอะไรเลยนะ
วันนี้เข้ารอบ
เราไปเวดูแลความเรียบร้อยดีกว่ามั้ง
วันนี้เข้ารอบครับ
เด้งเป็นทิกแท็กโทนเลยอะ
ไอ้เชี่ย
พวกไอเชียพวกมึงสองคนลงมาดิ มึงขับรถอะเด้งเป็นทิกแท็กโทนเลยนะวางพวงมาลัยลงเดี๋ยวนี้
ใครใคร
ไปเปล่าสองคนเนี้ย
วางพวงมาลัยนายลงเดี๋ยวนี้นะ
เรา
มาสิขึ้นมาเลยเดี๋ยว
นะ
คนหนึ่ง
แหมเซลล์สมองบอกว่าถนนมีสี่เลนแต่ชนแต่เสา วางพวงมาลัยลงเดี๋ยวนี้นะ เอามือนายลงจากพวงมาลัย จะนายไม่ยิงนะ นายไม่เอาออกจะยิงนายไปแบบ โอะเอะอะเออเอออะอะ
ก็แดงเหมือนเดิม
สองจุดเจ็ดนี่
Losing time, I'm fading fast. I just wanna make it last. Try to let go of the past. I close my eyes, embrace the blast. Sleepless nights and headaches stack. Restlessness to hell and back. What's my purpose? What do I grab? A slippery surface, a heart attack.